กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้เฟซฮิมุระไทเคนชินก็มีงานใบดาบ rare item เข้มแห่งยุคมานำเสนอนะครับ นี่คือใบดาบ T10 นะครับ2ร่องเลือดหรือ1ร่องเลือดครึ่งนะครับ1ร่องเลือดครึ่งนะครับ1ร่องกับอีกครึ่งร่องนะฮะเป็นการไล่ปลาย slope แบบสวยงามมากนี่คือใบ T10 เคลือบทังสเตนฮามอนแท้สีเพลิงนะครับ ดูฮามอนครับผมจะให้ดูฮามอนแบบใกล้ๆนะครับว่ามันจะออกเป็นสีแดงๆสี เปลวไฟครับสี มาดูใกล้ๆกัน นี่เห็นไหมครับ ฮามอนจะเป็นสีนี้เลย โอ้โหฮามอนโหด ฮามอนโหด สีเพลิงนะครับ โอ้โห สวยงามมาก แทบสะกด คือแบบ น่าหลงไหลมากแล้วใบดาบไล่ balance ดีมากนะครับเบาวิว สามารถกวัดแกว่งฟันมือเดียวได้นะครับความยาวใบดาบ29นิ้วนะครับแต่ว่า ใบดาบมีความเบามากเหมือนถือไม้เรียวยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ฟังราคาดีๆนะครับ ฟังราคาดีๆจากปกติหน้าร้านใบนี้เราขายอยู่ที่ 3,990 นะครับแต่วันนี้เอาไปเลยราคาพิเศษรีบได้รีบเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดลดเหลือเพียง 2,790 บาทพร้อมส่งเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับผม ใบเคลือบทังสเตน T10 เคลือบทังสเตน1ร่องเลือดครึ่งฮามอนแท้ลายเพลิง 2,790 บาท พร้อมส่งเท่านั้น แอคโค